สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับบอนดำนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Black Magic นะคะ บอนดำถ้าใบเขาจะลักษณะใบของเขาลำต้นของเขาเขาจะชอบอยู่ในน้ำที่น้ำแฉะๆนะคะ ถ้าอยู่ในแสงแดดร่ำไรใบของเขาก็จะมีสีเขียวค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะชอบในน้ำแฉะๆปลูกเหมือนลักษณะบัวค่ะ แต่ถ้าปลูกลงดินนะคะ เขาก็อยู่ได้นะคะ แต่เขาน่าจะชอบ น้ำที่แฉะๆมากกว่านะคะ นี่ใบของเขาเพิ่งงอกออกมานะคะ เขาจะอยู่ในตระกูลของต้นเผือกนะคะ เพื่อนๆ ลักษณะของบอนดำนะคะ เขาปลูกทั้งในน้ำและในดินได้ ปลูกแช่น้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ได้รับแสงแดดที่เต็มที่เขาก็จะมีสีดำแบบนี้เลยค่ะ ใบของเขา ก้านใบของเขานะคะ ปลูกตามริมน้ำชายน้ำหรือที่ลุ่มน้ำขึ้นนะคะ ที่แฉะๆนี่เขาจะชอบมากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ต้นบอนดำนะคะ ถ้าได้รับแสงแดดนะคะ ใบเขาจะใบใหญ่นะคะ ถ้าได้รับดินรับแสงแดดนะคะ อันนี้เราปลูกใส่กระถางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาจะเอาไปลงกระถางใหญ่กันค่ะ ใบของเขา Black Magic นะคะ จะมีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจค่ะ นี่เลยค่ะ แสงที่วันนี้เราจะเอาลงพอเอาลงเขาลงดินนะคะ อันนี้เขาได้รับแสงแดดที่แบบว่าร่ำไรค่ะ แดดไม่จัดมากนะคะ ใบของเขาก็จะมีสีเขียว ถ้าใบเริ่มขึ้นมาใหม่ๆ เขาก็จะมีสีเขียวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าใบที่เขาอยู่นานแล้วเขาก็จะมีสีดำเข้มเลยนะคะ อันนี้เขาจะค่อยๆกลายมาเป็นดำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาอยู่ในแสงแดดที่จัดๆนะคะ นี่เขาก็จะเริ่มค่อยๆกลายกลายมาเป็นใบดำค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ บอนดำ Black Magic นะคะ ดำนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าขึ้นอยู่กับแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นกับอายุของเขาด้วยนะคะ ถ้าอายุนาน ใบของเขาที่ขึ้นมานานแล้วเขาก็จะมีสีดำอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ การปลูกก็ปลูกจากหัวหัวของเขาหรือว่ารากนะคะ แล้วก็นำไปปักดินนะคะ แล้วรดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะปลูกใส่เหมือนกับบัวแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลาที่เราปลูกนะคะ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ เขาจะแตกหน่อ แตกใบอ่อนออกมาให้เห็นนะคะ บางทีก็อาจจะรอประมาณถึงหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะเห็นเขาแตกออกมานะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เขาเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็ชอบน้ำ ชอบความชื้น สามารถอยู่ในดินเหนียวหรือดินร่วนได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ปลูกแช่น้ำได้เลยนะคะ ไม่ต้องคอยรดน้ำให้ยุ่งยากค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้บอนดำก็กำลังจะมีกระแสมาแรงแล้วค่ะ ราคาก็ค่อนข้าง ที่จะเริ่มสูงแล้วนะคะ แต่ว่าซื้อมาหนึ่งต้นเราก็สามารถขยายเลี้ยงเขาดีๆ เขาก็จะเติบโตได้ให้เราเชยชมได้นานค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้เราก็มารีวิวเรื่องต้นบอนดำกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เราก็จะนำเสนอคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ